สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องขนมครกศศิมา มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิงสวนบักทั่วบักแตง ไปเบิงกันเลยครับ พาพี่น้องมาอัปเดตสวนผักขนมครกศศิมา หลังจากปลูกแตงไปหลายมือได้เดือนกว่า น้อยๆอายุมันก็พอเก็บแล้วครับ มื้อนี้มาเก็บเป็น ครั้งที่สองแล้วครับเมื่อวานก็เก็บไปเที่ยนึงแล้ว แตงงามงาม เมื่อวานได้จักโลเท่า เมื่อวานได้20 โล มื้อนี้ก็ ถึง20บ่มื้อนี้ ยังหลายก็สิ20นั่นล่ะ มันบ่ทันใหญ่พี่น้องหน่วยมันหลายอยู่มันบ่ทันใหญ่อันนี้หน่วยกกมันหน่วยแรกๆมัน ที่รุ่นนี้หลายอยู่นี่ รุ่นนี้หลายอยู่คาดว่ามื้ออื่นสิได้หลายอยู่มื้ออื่น หน่วยมันหลายอยู่มัน กำลังสิใหญ่ เก็บมือแรกมือสองมันบ่ได้หลายหรอกครับมันกำลังสิใหญ่ หุ่นงามงามพี่น้อง
เรื่องขนมนี่บ่มีไปทันแซ่บอัศจรรย์เตปานเขาซาเร่งแต่เขาว่าขนมครกหมอลำเด็กไม่เทน้ำท่านได้กินแล้วเขากินแล้วแอวขอแลนเมื่อน้ำ ว่าอยากไปเรียนน้ำการต้มกันหมูกันขนมครก
เบ้ย สุดยอดเลย หน่วยกระดกพี่น้อง ดกดกหน่วยมัน
หลานได้มีงานจัดการสารต่ออีกแม่ทั้งพอลุงป้านา
ดกดีครับ
สุขีทุกเมื่อคนกินบ่เบื่อคนขายบ่เศร้า
หน่วยหน่อยมันหลายหลาย
เจ็บหัวปวดท้องขอให้พี่น้องอยู่ดีมีแห้งยามเช้ายามแลงแข่งที่ลำใหม่
ไปเบิ่งทางหุ่นมันฟื้นดีไปทางมันสลบสลายตอนมันน้อย
เอาอันนี้ไปศึกษาของขนมครกของแซ่บสุปังแซ่บเป็นตาสั่งแซ่บปากแซ่บแน่ลองกินเบิ่งแน่นี่แม่ของผมเบาเรื่องขนมนี่บ่มีไปทันแซ่บอัศจรรย์เทปานเขาซาเร่งแต่เขาว่าขนมครกหมอลำเด็กไม่เทน้ำท่านได้
เมื่อวานนี่หดบ่แล้ว มันเบิดก้อนนี่แถวนี่เหี่ยวเลย น้ำมันเบิดเลยหดบ่แล้วมื้อนี้จังซี่ หดใหม่ แถวนี้เหี่ยวเลย เนี่ยแถวมันสลบสไลด์ตอนน้อยๆนี่มันฟื้นขึ้นแล้วมันก็ ฟื้นขึ้นแล้วก็บ่เต็มที่ปานใดนี่ บ่สูงบ่ขึ้นสูงคือหมู่ ยังขึ้นบ่ได้อยู่นี่ประมาณ2 วาแหละแถวนี้ หมู่นั่นก็ขึ้นอยู่ นี่แถวนี้ขึ้นอยู่นี่ หลังจากฟื้นแล้วก็ขึ้นอยู่นี่ ขึ้นเป็นหน่วยงามคือหมู่นั่นล่ะ ตอนนั้นมันสลบสลายไปหลายหลายแถวอยู่นี่ ฟื้นเบิดแล้วยังแถวเดียวนั่นยังแถวเดียว ฟื้นบ่ขึ้นคือหมู่ นี่ ก็งามอยู่เด้พี่น้องหลังจากมันฟื้นแล้วก็งามอยู่ ตอนน้อยๆมันสลบไปเกือบตาย ฟื้นมาแล้วก็งามคือหมู่แล้วนี่ ใช้ได้อยู่นี่ ไปเบิ่ง ถั่วบัดนี้ ถั่วใหญ่ปานใดแล้ว เดี๋ยวเบิ่งผักชีก่อน ผักชีนี่บ่คือดอกพี่น้อง พอได้กินล่ะ มันแพ้ความร้อนมันตอนน้อยๆเกิดมันก็ตาย ก็เหลือแหน่เพิ่นก็ลกไปขายแหน่อยู่นิดหน่อยอยู่ มื้อนี้ก็กำลังลกอยู่นั่นกำลังถอนอยู่นั่น หลังจากตายบ่เบิด เมื่อวานเพิ่นก็ถอนไปขายหลายโลอยู่ นี่ ก็พอได้กินละขายแหน่นิดหน่อย ไปเบิ่งบักถั่วบาด โอ้ยบักถั่วพี่น้องเบิ่งบักถั่วบาดนี้ อัศจรรย์ความงาม โอ้ยถั่วไหม แต่บ่ทันเป็นหน่วยดอกถั่วนี่ งามคักคือกันบักถั่ว ขึ้นจนสุดข้างสุดท้ายแล้วนี่ ขึ้นจนสุดแล้วนี่ ขนาดบ่ทันเป็นดอกเป็นหน่วยเด้นี่ขึ้นจนสุดแล้ว แต่ก็เริ่มสิเป็นดอกแล้วล่ะวะนั่นเริ่มจ่อดอกน้อยๆแล้วนั่น อุ้ยเบิ่งยอดเพิ่น งามอีหลีพี่น้อง เออ แต่สะอ่อน กำลังเป็น บ้านเฮาเพิ่นเอิ้นเป็นซ่อมดอก กำลังเป็นดอก งามงามงาม เอาแค่นี้แหละพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องมาอัปเดตสวนผัก ขนมครกศศิมาก็งามเป็นตาชื่นใจอยู่พี่น้อง งามอีหลีหรอ สำหรับคลิปนี้ก็พ้อกันเท่านี้ล่ะ คลิปหน้าค่อยพ้อกันใหม่ ก็อย่าลืมเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจ ซอยผมต่อไปนะครับเด้อ ซอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อบ่พลาดคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ให้พ่อแม่พี่น้องอยู่ดีมีแห้งสุผู้สุคน อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าจน ก็ให้ร่ำๆรวยๆสุคนเด้อครับเด้อคิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาทุกประการ สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้แหละคลิปหน้าค่อยพ้อกัน สำบายดีสุผู้สุคน สวัสดีครับ
เรื่องขนมนี่บ่